สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลอาเซียนคัพ ยู สิบเก้า กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา คู่ชิงชนะเลิศทีมชาติไทยก็แพ้กับอินโดนีเซียไปศูนย์ต่อหนึ่ง และคู่ชิงอันดับที่สามออสเตรเลียก็เสมอกับมาเลเซียในเวลาหนึ่งต่อหนึ่ง ดวลจุดโทษก็เป็นออสเตรเลียที่เอาชนะมาเลเซียไป ห้าต่อสาม ก็ทำให้อินโดนีเซียคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพ ยู สิบเก้า ในปีนี้ ส่วนทีมชาติไทยก็ได้อันดับที่สอง ที่สามเป็นออสเตรเลีย และที่สี่ก็เป็นมาเลเซียนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ คู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมา อัลฮิลาลเอาชนะโคโม่หนึ่งต่อศูนย์ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะโฮสไตน์คีหนึ่งต่อศูนย์ และเมืองทองยูไนเต็ดก็เอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่ง ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ ศึกฟุตบอลโอลิมปิกชายในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาโดมินิกันจะพบกับอุซเบกิสถาน สเปนจะพบกับอียิปต์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาโมร็อกโกจะพบกับอิรัก ยูเครนจะพบกับอาร์เจนตินา เวลาเที่ยงคืนนิวซีแลนด์จะพบฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกาจะพบกินี เวลาตีสองปารากวัยจะพบกับมาลี และอิสราเอลจะพบกับญี่ปุ่น และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โบตันจะพบสโต๊กซิตี้ เอสเตล่าจะพบเบรนท์ฟอร์ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเบซิกตัสจะพบซาคาเลียสปอร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาโบคุมจะพบสเปเซีย เวลาเที่ยงคืนกายาลีจะพบกาตันซันโล ลิวจะพบเซลตาบิโก เวลาตีหนึ่งครึ่งแบรดฟอร์ดจะพบกับซันเดอร์แลนด์ ฟามาริคาลจะพบลาคอลุญญา ซันฟอร์ดจะพบเพสตัน วีคอมจะพบวัตฟอร์ด เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าโคเวนทรีจะพบกับเอเวอร์ตัน และฮัลซิตี้จะพบกับฟิออเรนติน่านะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ